เราไปตัดผมเนี่ยอย่าพูดว่า I cut my hair นะครับ I will cut my hair today. I will cut my hair ไม่ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ คือคนปัญญาอ่อนนะครับ หรือคนที่เก่งจริง ๆ นั่งตัดผมตัวเองอย่างเงี้ยครับได้ แต่ผมไม่ใช้นะครับ ต้อง I have my hair cut หรือว่า my hair is cut.
มาเรียนกันต่อหน้า สี่สิบสาม นะครับ หนังสือ Smile สอง นะครับนะที่เป็น workbook นะครับ หรือว่าที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับนะคำสั่งข้อที่สิบหกก็บอกว่า look at uh, look and match uh, look นะครับ แปลว่าดู and แปลว่าและ match แปลว่าจับคู่ จงดูและจับคู่นะครับนะนี่คือคำแปล ดังนั้นก็คือนักเรียนอ่านประโยคแรกก่อนนะครับ แล้วก็ลากเส้นจับคู่ให้ตรงตามภาพนั่นเอง ประโยคแรกนะครับก็เขียนว่าอาจจะตัวเล็กนิดหนึ่งนะครับนะ There are twenty uh, there are twelve sheep in the bathroom. There are นะครับ แปลด้วยกันนะครับผมแปลว่ามี ตามมาด้วยคำนามนับได้พหูพจน์เท่านั้น ก็คือ twelve sheep และบังเอิญ sheep ก็เหมือนกับคำว่า fish นะครับ เมื่อเป็นพหูพจน์ก็ห้ามเติม s นะครับนะ S H E E P sheep แปลว่าแกะ twelve สิบสอง มีแกะ สิบสอง ตัวอยู่ที่ไหนครับ in the bathroom อยู่ในห้องน้ำนะครับ อยู่หรืออยู่ในห้องอาบน้ำดังนั้นเราก็ลองดูนะครับ แกะภาพไหนที่อยู่ในห้องน้ำก็เป็นภาพที่สามก็ลากเส้นมายังภาพที่สามเลยครับนะลากเส้นมายังภาพที่สามเลย ก็นับดูแล้วก็ได้ สิบสอง ตัวพอดีนะครับ คุณครูก็เลยนำคำแปลของประโยคข้อ A นี่นะครับ มาไว้ตรงนี้นะครับนะ มีแกะอยู่ในห้องอาบน้ำสิบสอง ตัว There are twelve sheep uh, there are twelve sheep นะครับไม่มี s นะครับนะ in the bathroom พอมาก็ B นะครับผม there are แปลว่ามี twenty sheep ยี่สิบ ตัวนะครับ in the kitchen ในห้องครัว ในห้องครัวนะครับ สังเกตก็จะมีกระทะนะครับ หรือมีที่รองของร้อนมีผักอะไรต่างๆนะครับนะ ก็นับแกะแล้วทั้งหมดได้ ยี่สิบ ตัวก็ลากเส้นมาที่ภาพข้อที่หนึ่งนะครับ แล้วคำแปลก็เขียนคุณครูเขียนเอาไว้ว่ามีแกะอยู่ในห้องครัวนะครับ ยี่สิบ ตัว There are twenty sheep in the kitchen นะครับ พอมาข้อ สี่ นะครับ There are thirteen thirteen sheep in the bedroom แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามีแกะอยู่ สิบสาม ตัวในห้องนอน นี่นะครับคำแปล มีแกะอยู่ในห้องนอน สิบสาม ตัว ก็ลากเส้นมายังภาพ B โอเคไหมครับ นี่คือคำแปลแล้วก็จับคู่กับภาพนะครับ ลูกๆนักเรียน และแล้วหน้าที่ สี่สิบสาม ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,